ยินดีต้อนรับสู่ Trading Car ช่องของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Honda City รถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่ยังคงเป็นมาตรฐานในด้านความประหยัดเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย Honda ได้พัฒนา City ให้ดียิ่งขึ้นด้วยสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงฟีเจอร์ทันสมัยและระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาด สองพันยี่สิบห้า Honda City มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี โอ เอช ซี ไอ วี ที อี ซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ให้การเร่งความเร็วที่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น Honda ยังเพิ่มตัวเลือกรุ่นไฮบริด e:HEV ซึ่งทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดการปล่อยมลพิษรุ่นไฮบริดมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงพร้อมกับได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลระบบกันสะเทือนได้รับการ ปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่และการทรงตัวที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นบนทางด่วนหรือในเมือง ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า Honda City โดดเด่นด้วยความโฉบเฉี่ยวและความสปอร์ตกระจังหน้าดีไซน์ใหม่มาพร้อมไฟหน้าเลดทรงคมเข้มและตัวถังที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านลมเพิ่มความเสถียรและประหยัดเชื้อเพลิงล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และเส้นสายโครเมียมช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถส่วนท้ายรถติดตั้งไฟท้ายเลดและสปอยเลอร์ขนาดเล็กที่ช่วยเสริมความสปอร์ตความสูงจากพื้นได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและบนถนนหลวง ภายในห้องโดยสาร Honda ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแผงคอนโซลได้รับการออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่ให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวโยงกับการขับขี่ระบบอินโฟเทนมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อมีที่ชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หลายจุดเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางให้พื้นที่วางขาสบายทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังรุ่นท็อปมาพร้อมเบาะหนังระบบไฟสร้างบรรยากาศและเครื่องเสียงพร นีเนียมเพื่อประสบการณ์ที่หรูหราระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องแอร์ด้านหลังช่วยให้ผู้โดยสารได้รับความเย็นสบายตลอดการเดินทาง ด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า Honda City ติดตั้งระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชนและระบบเตือนออกนอกถนนนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยเพิ่มเติมเช่นระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนขณะถอยรถและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโครงสร้างตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อเพิ่มการป้องกันในกรณีเกิดอุบัติเหตุพร้อมถุงลมนิรภัยหลายจุดและระบบควบคุมเสถียรภาพเพื่อความมั่นใจในการขับขี่ ด้านความประหยัดน้ำมัน Honda City ยังคงเป็นผู้นำในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองโดยรุ่นเครื่องยนต์เบนซินมีตัวเลขที่ดีเยี่ยมส่วนรุ่นไฮบริดมีอัตราประหยัดน้ำมันที่สูงขึ้นอีกและช่วยลดมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ Honda ยังคงเน้นการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในขณะที่ยังคงให้สมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังยังคงกว้างขวางรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้วยความสมดุลระหว่างสมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย สองพันยี่สิบห้า Honda City ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด